Welcome to the finals, the world's greatest game show.
That's right! Skyway Stadium has loaded and our contestants are ready. Time for the big match.
The Final หนึ่งในผลงานจาก Embark Studio ที่เริ่มต้นจากไอเดียเล็กๆ ว่าจะเปิดประตูไปทำไมในเมื่อเราใช้ Rocket Launcher ยิงกำแพงให้เป็นรูได้ และให้บริการโดย Nexon จากอดีตผู้สร้าง Battlefield สู่จุดเริ่มต้นใหม่ในเกม The Finals ตัวเกมถือกำเนิดมาด้วยแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games และ Gladiator อีกด้วย The Final ประกาศเปิดตัวครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปี 2022 ก็จะเปิดให้ Gamer เข้าไปทดสอบกันหลายรอบครับตั้งแต่ Closed Beta ในช่วง 2023 แล้วก็ Closed Beta รอบ 2 ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2023 เหมือนกัน และ Open Beta ช่วงสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและทำให้เกมเสร็จสมบูรณ์จนท้ายที่สุด The Finals ก็เปิดให้เล่นแบบ Free to Play กันแล้ว อย่างเป็นทางการในวันที่ 8 ธันวาคมปี 2023 และพวกเรา Gamer Inside ก็ได้ลองเล่นเป็นที่เรียบร้อยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ The Finals Gamer Inside Review ฉากหลังของเกม The Finals จะตั้งอยู่ในช่วงโลกอนาคตอีก 75 ปีข้างหน้า ซึ่งในยุคนั้นทั่วโลกสนใจและชื่นชอบในเกมโชว์เสมือนจริงที่เรียกกันว่า The Finals การแข่งขันในเกมนี้ใช้เทคโนโลยีเสมือนจริงกับผู้เข้าแข่งขันเลย ตัวผู้เข้าแข่งขันเองก็จะไม่ได้รับความอันตรายใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งสนามแข่งขันยังมีความหลากหลายและความเป็นไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด The Finals เลยกลายเป็นเกมโชว์ที่ดังและมีผู้ชมเยอะที่สุดในโลก ผู้ที่จะได้รับบทเป็นผู้ท้าชิงที่ใช้เวทีการแข่งขัน The Finals เพื่อแสวงหาชื่อเสียงโชคลาภเงินทองและก็สปอนเซอร์ และนี่คือเรื่องราวของ The Finals ทำไมอันหลังหาสปอนเซอร์เหมือนกูหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าผู้พัฒนาอยากให้เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้เข้าแข่งขันเกมของ The Finals จริงๆครับ แต่ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้ในอนาคตอยากจะให้ผู้สร้างเพิ่มเรื่องราวของเกมมากขึ้น เพราะการที่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกของเกม เราก็ไม่รู้เลยว่าสู้ไปเพื่ออะไร หรืออะไรก็ตามที่ช่วยให้เราอินไปกับเกม ในอนาคตผมคิดว่าผู้พัฒนาอาจจะเพิ่มอีเวนต์ใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างเรื่องราวของ The Finals ให้มันแข็งแรงมากกว่านี้ก็เป็นได้ แต่ตอนนี้เพื่อความแฟร์ในส่วนของ Story คะแนนในส่วนนี้ผมจะตัดทิ้งไปเลย เพราะ The Finals ไม่ใช่เกมที่นำเสนอเรื่องราวอะไรอยู่แล้ว แต่ที่เด็ดของเกมถูกซ่อนเอาไว้ที่ gameplay ของมัน ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ The Finals คือเกมแนว First Person Shooter ที่นำเสนอระบบการทำลายล้างพร้อมกับองค์ประกอบในฉากมากมายที่คุณสามารถใช้มันเป็นอาวุธได้ ถึงแม้ว่าจะมองเผินๆอาจจะคล้าย แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เกมแนว Battle Royale หรือ Extraction Shooter แบบที่หลายๆคนเข้าใจกัน ด้วยความที่ผู้พัฒนานำเสนอโลกของเกมออกมาในรูปแบบของเกมกีฬา gameplay เลยไม่มีอะไรซับซ้อน เข้าใจง่ายมาก แพ้ชนะตัดสินง่ายๆที่skill play และทีมเวิร์คของผู้เล่น The Finals ไม่ใช่ Battle Royale หรือเกม shooter ทั่วไปที่ยิงกันอย่างเดียวใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็ฆ่าได้เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะเย่ แต่ผู้ชนะคือคนที่ทำ Objective ของเกมสำเร็จตะบี้ตะบันไล่ยิงให้ตายยังไงก็ไม่ชนะ ถ้าไม่สนใจ Objective และเพื่อนร่วมทีม หากคุณถูกยิงตัวละครจะกลายเป็นหุ่น figure และก็มีเวลานับถอยหลัง 23 วินาที เมื่อครบผู้เล่นจะสามารถกด Respawn ขึ้นมาได้อีกครั้ง ส่วน figure ที่บอกไปก่อนหน้านี้ ผู้เล่นหรือว่าเพื่อนในทีมสามารถหยิบขึ้นมาได้ แล้วก็ไปหาที่ปลอดภัยชุบเพื่อนขึ้นมาได้ กลับกันถ้าสมมติว่าโดนยิงแล้วก็ตายยกตี้เนี่ย สภาพแบบนี้เรียกว่า wipe ผู้เล่นจะต้องรอ respawn พร้อมกับทีมอีก 17 วินาที โดยที่ไม่สนใจเลยว่าคุณจะเหลือเวลา respawn อีกกี่วินาที ต่อให้คุณเหลือแค่ 1 วินาทีสำหรับการ respawn ถ้าเพื่อนในทีมถูก wipe หรือว่าจัดการหมดจะถูกนับใหม่เป็น 17 วินาทีทันที ทั้งนี้เวลาในการ respawn ทั้งแบบคนเดียวหรือทีม respawn ของแต่ละโหมดจะไม่เท่ากันอีกด้วย ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้มันคือเฉพาะโหมด Quick Cash เท่านั้น ส่วนโหมดอื่นๆก็ตามที่ขึ้นภาพให้ดูเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเจาะตรงโหมดต่างๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว อาวุธ skill และอุปกรณ์ทั้งหมดของตัวละครสามารถใช้ได้ไม่มีวันหมดทำให้จังหวะในการต่อสู้เกมนี้มันต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียวและ non-stop มากๆ The Finals มีโหมดการเล่น 4 โหมดก็คือ Quick Cash มันจะแบ่งผู้เล่นเป็น 3 ทีม ทีมละ 3 คน แต่ละทีมจะต้องออกไปตามหาตู้เซฟที่เก็บเงินไว้ 10,000 ดอลลาร์ เพื่อนำไปใส่ในเครื่อง Cash Out จากนั้นก็ต้องรอให้หลอดบนเครื่อง Cash Out เพิ่มขึ้นจนเต็มหลอด ทีมแรกที่สามารถเก็บเงินได้ครบ 20,000 คือผู้ชนะ จุดที่ทำให้โหมดนี้มันสนุกขึ้นมากสำหรับผมเนี่ยคือช่วงที่นำเงินไปใส่ในเครื่อง Cash Out คืออย่างที่บอกไปเลยว่าระหว่างนี้ผู้เล่นทีมของคุณจะต้องรอให้หลอดบนเครื่อง Cash Out เพิ่มขึ้นจนเต็มหลอด โดยที่มันจะมีสีคอยบ่งบอกไปว่าเงินที่ใส่ในเครื่อง Cash Out เป็นของทีมไหน เมื่อหลอดนี้เพิ่มขึ้นจนเต็มโดยที่ยังเป็นสีของทีมคุณอยู่ ก็แปลว่าคุณจะได้เงินจำนวนนั้นไป ระหว่างนี้ผู้เล่นอีก 2 ทีมก็เดือดร้อนสิครับเข้ามาขโมยเงินในเครื่อง Cash Out ได้ด้วย เกมการเล่นแบบนี้มันทำให้แต่ละทีมเปลี่ยนเป็นฝ่ายบุกฝ่ายตั้งรับได้ตลอดเวลา Bank It จะเป็นโหมดที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น 4 ทีม ทีมละ 3 คน ทีมแรกที่เก็บเงินได้ถึง 40,000 ก่อน หรือทีมที่มีเงินเยอะที่สุดเมื่อถึงเวลากำหนดจะเป็นผู้ชนะไป วิธีการหาเงินในเกมนี้ก็คล้ายๆกับ Quick Cash นะครับผู้เล่นจะต้องออกไปตามหาตู้เซฟที่อยู่ทั่วทั้งฉาก โดยแต่ละตู้จะมีเงินแตกต่างกันไป เช่น 3,000 5,000 หรือว่า 10,000 แต่ต่างกับโหมด Quick Cash ตรงที่ผู้เล่นสามารถนำเงินที่ได้มาไปใส่ไว้ที่เครื่องฝากเงินได้เลย รวมถึงถ้าคุณจัดการศัตรูได้ และศัตรูคนนั้นมันมีเงินอยู่ในตัว ก็สามารถทำการแย่งชิงเงินเหล่านั้นมาเป็นของตัวเองได้เลย โหมดทัวร์นาเมนต์รูปแบบการเล่นก็คือการนำเอาโหมด Quick Cash นำมาใช้แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยครับ คือโหมดทัวร์นาเมนต์จะเพิ่มจำนวนทีมจาก 3 เป็น 4 แล้วจำกัดจำนวนครั้งการ respawn จากปกติที่ผู้เล่นจะ respawn ได้ไม่มีจำกัด แต่ถ้าหากทีมของคุณตายยกตี้ เงินที่เก็บมาได้จะโดนหัก 30%จากจำนวนเงินที่มีอยู่ โหมดนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังเล่นอยู่ในทัวร์นาเมนต์จริงๆครับ เกมมันจะมีการแบ่งรอบออกเป็น 3 รอบ คือรอบน็อกเอาท์8ทีมที่แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม รอบรองชนะเลิศจำนวน 4 ทีม และรอบชิงชนะเลิศจำนวน 2 ทีม ในรอบรองชนะเลิศและน็อกเอาท์กติกาก็คือเมื่อหมดเวลาแล้วทีมไหนเก็บเงินได้เยอะที่สุดก็ชนะไป โดยทีมที่เข้ารอบต่อไปมีแค่เพียง 2 ทีมเท่านั้น วิธีการหาเงินก็เหมือนกับ Quick Cash นะครับ แต่ด้วยจำนวนทีมที่เพิ่มมาเป็น 4 ทีมทำให้จำนวนตู้เซฟของเครื่อง Cash Out มีจำนวนเพิ่มขึ้น การต่อสู้จากเดิมที่กระจุกอยู่แค่จุดเดียวถูกกระจายออกเป็น 2 จุด แต่อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงเพราะบางครั้งผมป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาขโมยเงินอยู่ มันก็ไม่มีทีมไหนบุกเข้ามาแย่งกันเลยครับ เพราะว่าอีก 3 ทีมมันไปตะลุมบอนกันอยู่ ผมก็เลยได้เงินมาแบบชิวๆ นอกจากนี้การฆ่าศัตรูทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นมาด้วย ผมมองว่ามันเป็นข้อดีมากๆ เพราะในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้าย ถ้าหากคะแนนของทีมห่างกันแค่เพียงหลักร้อย การฆ่าศัตรูมันช่วยพลิกให้ทีมชนะได้เลย ส่วนรอบชิงชนะเลิศก็ใช้รูปแบบการเล่นแบบ Quick Cash คือทีมไหนได้ครบ 20,000 ก่อนก็ชนะไปเลยฆ่าศัตรูไม่ได้เงินเพิ่ม ผมเลยมองว่าโหมดนี้ต้องใช้ทีมเวิร์กสูงมากกว่าปกติ การสื่อสารเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น อย่างแรกเลยเพราะว่าเกมจำกัดจำนวนครั้งในการ respawn คือถ้าคนกด respawn เอง คุณจะเสียแต้มตรงนี้ไปด้วย แต่ถ้าหากให้เพื่อนในทีมชุบก็จะไม่เสียไป แล้วตลอดการเล่นทั้ง 3 รอบ แต้มสำหรับ respawn หมดแล้วคือหมดเลย สุดท้ายก็คือโหมด Rank Tournament กติกาก็เหมือนกับทัวร์นาเมนต์เลยครับ ทุกอย่างเลย แค่มีรอบน็อกเอาท์กับจำนวนทีมที่เยอะขึ้นเท่านั้น และระหว่างการเล่นผู้เล่นจะไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธหรือว่าอุปกรณ์จากใน Reserve ที่คุณจัดเอาไว้ใน loadout ได้ ตัวละครในเกมจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 คลาสได้แก่ Light Build คลาสนี้จะเด่นในเรื่องของความรวดเร็วและก็ความคล่องตัวที่สูงมากแถมตัวเล็กทำให้ Hitbox เล็กตามไปด้วย แต่ HP ก็น้อยที่สุดเหมาะสำหรับคนเล่นแบบสไตล์ Hit and Run ตีหัววิ่งเข้าบ้านมากที่สุดเลย เพราะว่าตัวมันมีสกิลที่สามารถเข้าไปยิงศัตรูใกล้ๆแล้วหนีออกมาได้อย่างรวดเร็ว เช่น Cloak Device หรือว่าจะเป็น Grappling Hook Medium Build จะเป็นคลาสที่เก่งในการต่อสู้ระยะกลางมีความเร็วกับ HP อยู่ในระดับกลางๆครับ จุดเด่นมันก็คือมันจะเป็นสายที่ยืดหยุ่นแล้วก็คอย support ได้ดีมากๆ เพราะว่าคลาสนี้สามารถ heal เลือดให้กับเพื่อนได้ มีอุปกรณ์ที่ชุบเพื่อนให้เร็วขึ้น และก็สามารถตั้งป้อมปืน เพื่อเป็นการป้องกันให้แน่นขึ้นไปอีก เป็นอีกหนึ่งตัวที่หากเล่นดีๆ จะทำให้ทีมได้เปรียบมากๆเลย และสุดท้ายคือ Heavy Build คลาสนี้จุดเด่นคือ HP ที่เยอะที่สุดในบรรดา 3 คลาส และก็วิ่งช้าที่สุด ผมมองว่ามันเป็นคลาสที่เหมาะกับคนที่ชอบทำลายล้าง เพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นของคลาสนี้หนักหน่วงมากๆ เช่นGrenade Launcher RPG อาวุธประเภท LMG รวมถึง skill และอุปกรณ์ต่างๆ ที่เน้นในการทำลาย มันก็มีประโยชน์มากๆ ในจังหวะที่ช่วงเข้าทำเกมอย่าง Charge and Slam skill ที่ตัวละครจะพุ่งเข้าไปข้างหน้าและทำลายสิ่งปลูกสร้างให้พังพินาศได้ แต่ถ้าหากใช้ในจังหวะกระโดดอยู่ จะเป็นการเอามือสองข้างทุบแผ่นดินแทนหรือจะเป็น Dome Shield โล่ที่กางขึ้นมาเพื่อปกป้องคนในทีมแบบ 360 องศาในระยะเวลาสั้นๆ ตัวละครแต่ละคลาสนั้นจะมีอาวุธและ skill ที่แตกต่างกันไป แต่ละคลาสจะไม่สามารถแทนกันได้ เช่น การโจมตีระยะไกลก็ต้องยกให้ Light Build ที่มี Sniper Rifle สำหรับการยิงระยะไกลอยู่แล้ว จะให้เอา Light Machine Gun หรือว่า Assault Rifle ของ Heavy Build กับ Medium Build มาใช้ มันก็ไม่ใช่ทางที่ดีสักเท่าไหร่ครับ เว้นแต่ว่าคุณดวงดี ตอนแรกคิดว่าคลาสในเกมนี้มันน้อยไปหน่อย แต่ถ้าหากมองให้ลึกลงไป เราจะเห็นได้ว่าตัวละครทั้ง 3 คลาสสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่น อย่างเช่น Heavy Build คุณจะเล่นเป็นสายแท้งแบบเต็มรูปแบบ มี skill หรืออุปกรณ์สำหรับป้องกันแบบจัดเต็ม ถ้าไม่ใช่การป้องกันก็จะเป็นอาวุธหนักแบบจัดเต็ม เป็นสายทำลายล้างเต็มตัวก็ได้ แล้วอย่างที่บอกไปครับว่าแต่ละคลาสค่อนข้างยืดหยุ่นสามารถปรับเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมได้ และเกมตัวนี้ก็เล่นไม่ยาก แต่ใช้เวลาในการเรียนรู้สักพักกว่าจะรู้วิธีการเล่น และจัด loadout ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผู้เล่น ระบบทำลายล้างของเกมนี้มันเป็นระบบที่ผมไม่คิดเลยว่าจะมีผลกับรูปเกมได้ขนาดนี้ เล็กใหญ่แค่ไหนพังได้หมดเลย เอาเข้าจริงๆ ระบบนี้มันเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ ถ้าในช่วงเวลาที่ถูกต้อง มันสามารถทำให้ทีมคุณได้เปรียบมากๆ เอาตัวอย่างมาอย่างเช่น การเอาระเบิดเครื่อง RPG อะไรก็ตามเนี่ยมายิงใส่เครื่อง Cash Out ให้มาอยู่อีกชั้น เจาะกำแพงเพื่อหามุมยิงจากด้านบน หรือระเบิดทั้งตึกเลยก็ทำได้ เพื่อไม่ให้ sniper มันมีจุดเล่นแบบอยู่จุดสูงนะครับ อีกทั้งยังสามารถใช้ซากปรักหักพังเป็นโล่กำบังได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าพังไปเพื่ออะไรแบบพังแค่เอามาอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้ทีมลำบากได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเวลาตึกถล่มผู้เล่นจะไม่ได้รับความเสียหาย แต่มันเข้าถึงจุด Objective ได้ยาก นั่นแปลว่าผู้เล่นจะเสียโอกาสดีๆ ไปโดยปริยาย ระบบนี้ในเกม The Final ทำให้ผมตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่ต้องป้องกันอยู่ดีๆ แล้วก็โดนถล่มตึกนะครับ คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่า Objective จะอยู่จุดเดิมๆ แผนที่เดิมๆ แต่ความสนุกไม่เหมือนกันสักรอบ เพราะฉากมันถูกเปลี่ยนได้ตลอดเวลา สไตล์การเล่นเดิมๆอาจจะไม่ได้ผล ตัวเกมสามารถทำลายได้ยันสลิงที่สำหรับไว้โหนกันในเกมเลยก็ว่าได้ครับ เวลาเล่นผมชอบทำลายสลิงเพื่อไม่ให้ศัตรูมันบุกเข้ามา หรือไม่ก็ทำลายไปเพื่อถ่วงเวลาให้ช้าลง ด้วยความสัตย์จริงผมมองไม่ออกเลยว่าถ้าเกมนี้ขาดระบบนี้ไป อาจจะไม่สนุกเลยก็ได้ มันเลยกลายเป็นระบบที่ผม love มากๆในเกมนี้ และอะไรที่คุณคิดว่ามันพังได้ก็พังได้จริงๆครับ ฉากในเกม The Finals ถือว่ากว้างอยู่แต่เดินทางไปถึงจุดที่อยากไปได้เร็วเพราะมี jump pad หรือว่าสลิงตามจุดต่างๆเต็มไปหมด ถึงแม้ว่าแผนที่จะไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็มีความต่างกันที่สภาพอากาศแล้วก็ช่วงเวลา แผนที่เดิมแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม บางครั้งก็จะมีหมอกลงทำให้มองเห็นศัตรูได้ยาก บางทีฟ้าเปิดโล่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับผม รวมไปถึงบางครั้งเนี่ยในระหว่างการเล่น ผู้เล่นอาจจะได้เจอกับอีเวนต์พิเศษปรากฏตัวขึ้นมาด้วยอย่างเช่น The Dead Go Boom คือถ้าถูกฆ่า หรือว่าฆ่าศัตรูตายเนี่ยศพจะระเบิดออก หรือว่าจะเป็น Alien Invasion ที่อยู่ดีๆก็มี UFO มาลอยเหนือ Objective แล้วก็ยิงเลเซอร์ลงมาที่พื้น <laughs> ก็น่าหยิกน่าตีสร้างสรรค์ดีครับ ก็ดีแล้วแหละที่เกมอะไรแบบมันใส่แบบนี้มาครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นการเพิ่มความหลากหลายเข้าไปแบบคาดไม่ถึง โดยรวมแล้ว The Finals เป็นเกม shooter ที่มี gameplay สนุกอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยระบบการทำลายที่ทำให้รูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปตลอด ด้วยฝีมือของผู้เล่นใช้กลืนและมันสมองเอา ไม่ใช่สคริปต์ของเกม ถึงแม้ว่าโหมดการเล่นจะยังไม่เยอะมากแต่ด้วยความหลากหลายของแผนที่ มันทำให้การเล่นในแต่ละรอบสนุกแบบไม่ซ้ำกัน แต่บางอย่างก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงนิดหน่อย ก็คือเรื่องของปัญหาในการใช้ controller บน PC หรือการใช้เมาส์คีย์บอร์ดที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ กับเรื่องของ UI นะครับ ข้อมูลที่แสดงบนหน้าจอผมมองดูว่ามันดูยากไปนิดนึง เช่นตัวเลขที่คอยบอกทิศทาง กับจำนวนกระสุนที่มองยากไปหน่อย The Finals ถูกพัฒนาโดยใช้ Unreal Engine 5 Engine ตัวใหม่จาก Epic Games ที่หลายๆ สตูดิโอเริ่มนำไปใช้งานกันมากขึ้นสำหรับเกมในยุคปัจจุบัน และตัวผมที่ได้สัมผัส The Finals บนเครื่อง Xbox Series X บอกเลยว่าตัวเกม Optimize มันได้โคตรดี สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลที่ 60 fps ตลอดการเล่น 20 ชั่วโมง พูดได้เลยว่าผมเจออาการเฟรมร่วงอยู่แค่ครั้งเดียวคือจังหวะที่ทุกทีมพร้อมใจกันระเบิดตึก ระเบิดแบบแสงสีจัดเต็มเลย แล้วนี่ก็คือครั้งเดียวที่ frame rate ร่วงบน Xbox Series X มันน่าประทับใจสำหรับผม อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับสตูดิโอที่เปิดให้คนเข้ามาทดสอบไปหลายครั้งและนำความเห็นต่างๆ มาปรับปรุงจนเกมดีขึ้น แต่น่าเสียดายที่การปรับกราฟิกมันมีแค่ FOV Motion Blur แล้วก็ Lens Distortion แค่นั้นเลย เรื่องการเล่นกับแสงและเงาภายในฉาก หรือว่าการตกกระทบของแสงนั้นดูก็รู้เลยว่าเวอร์ชันคอนโซลเนี่ยผู้พัฒนายังไม่ได้ใส่สุด ถึงแม้ว่าจะต่างกับเวอร์ชัน PC ที่ปรับสุดแล้วก็ตาม แต่เวอร์ชันคอนโซลก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ ส่วนบั๊กก็มีให้เห็นเพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแอนิเมชันแปลกๆของตัวละครมากกว่า แม้ว่าจะไม่ได้บ่อย แต่ก็มีให้เห็นอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ตรงนี้ต้องรอให้ผู้พัฒนาอัปเดตแก้ไขกันในภายหลัง ส่วนในเวอร์ชัน PC ก็จัดเต็มเลยครับ ทั้ง Ray Tracing ออปชันอื่นๆ มาให้อย่างมากมายรวมไปถึงเทคโนโลยี Upscale ไม่ว่าจะเป็น DLSS ของ NVIDIA หรือ FSR ของ AMD จากที่ลองมาในคอมสเปคสูงก็เป็นของตากล้องนะครับ ก็คือ RTX 4070 กับ CPU i7 13700K โดยปรับสุดทุกอย่างด้วยขนาดหน้าจอ 4K โดยใช้ DLSS แบบ Quality และใช้ Frame Generation ของ NVIDIA ทุกส่วนทำงานพร้อมกันก็สามารถขับ FPS ไปได้ประมาณ 80-90 เลยทีเดียว แต่ถ้าใช้จอคอมขนาด Full HD หรือว่า 1080p เนี่ย โดยการปิดพวก DLSS หรือว่า Frame Gen ตัวเกมจะขับภาพออกไปได้เกิน 140 fps เลยทีเดียว กับการตั้งค่าแบบปรับสุดทุกอย่าง ส่วนถ้าเป็นคอมสเปคระดับกลางๆของผมเองนะครับหมายถึงตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยไอแมนเนี่ยก็จะเป็น i5 11400 กับการ์ดจอ RTX 3070 ปรับสุดทุกอย่างในหน้าจอ Full HD และใช้ DLSS ผลปรากฏออกมาอยู่ที่ FPS จะวิ่งอยู่ที่ 80-90 ถ้าอยากได้ FPS มากกว่านี้ก็ต้องปรับลดการตั้งค่าลงมาครับ หรือว่าจะเป็นการปิด Ray Tracing ไปเลยก็ได้ จะได้ FPS มาอยู่ที่ระดับเกิน 120 เลยทีเดียว ทีนี้แวบมาดูที่สเปคคอมเก่ากันหน่อยครับ อย่าง i7 3770K เนี่ย กับการ์ดจอ 1070 ปรับกราฟิกในระดับที่ต่ำและใช้ FSR ช่วยบนหน้าจอขนาด Full HD ก็สามารถขยับภาพได้ที่ 60-70 FPS เลยทีเดียว หรือใครอยากได้ภาพสวยๆหน่อยก็ปรับสูงก็ได้ครับ จะดันได้อยู่ที่ 40-50 FPS ถือว่าคอมเก่าๆหน่อยก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ในระดับ 60 FPS เหมือนกัน ดนตรีประกอบและเสียงในองค์ประกอบต่างๆของเกม The Finals ที่ Embark Studio นำเสนอออกมา มันถ้าเป็นเรื่องของเครื่องดนตรีมันก็รู้สึกถึงความสนุกจริงๆ มันจะมีความเป็นอาร์เคดฟังแล้วไม่รู้สึกเบื่อเลยสักครั้ง อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเพลงที่ใช้จังหวะเพลงที่ฟังแล้วเข้าถึงง่ายวนซ้ำไปมา มันทำให้อยู่ดีๆดนตรีก็ติดหูขึ้นมาซะงั้นเลย ผมชอบที่มันไม่ได้ใช้เมโลดี้แบบเดิมซ้ำอย่างเดียวแต่มีการไต่ระดับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เลยรู้สึกว่าเหมือนกำลังมีความสนุกอะไรบางอย่างรอเราอยู่ ส่วนทางด้านองค์ประกอบทั้งหมดที่อยู่ในเกมมันจะเป็นเสียงปืนระเบิดอาวุธต่างๆ ผมมองว่า ธรรมดาไปหน่อยครับ มีความคล้ายกับเสียงปืนในชีวิตจริงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักแน่นเท่าชีวิตจริง แต่ที่ผมยกให้เป็น the best คือเรื่องของ audio design ระหว่างที่ผู้เล่นกำลังระเบิดบ้านกันแบบวินาศสันตโรเนี่ย เสียงการพังของสิ่งปลูกสร้างหลายชั้นไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่ผสมกันไปหมด มันให้ความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้กำลังพังจริง ๆ โดยรวมถึงแม้ว่างาน Sound Design จะไม่ได้มีความแปลกใหม่ถ้าเทียบกับเกมในยุคสมัยนี้ แต่เสียงเท้าดังกว่าใน Call of Duty Modern Warfare ผมก็ให้ผ่านเลยครับ <laughs> แต่ข้อสังเกตนิดเดียว คือในตอนนี้เนี่ยเหมือนการแยกทิศทางของเสียงอาจจะทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก บางทีเสียงเท้าวิ่งจากด้านหลังแต่มันเหมือนกับมาวิ่งอยู่ด้านหน้า ก็คาดว่าเดี๋ยวผู้พัฒนาก็คงจะมีการปรับแก้กันต่อไป The Final เป็นเกมแนว shooter ที่เปิดให้เล่นแบบ Free to Play ที่น่าจับตามองมากๆในช่วงท้ายปี 2023 ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้น่าหงุดหงิดขนาดนั้น ด้วยการนำเสนอระบบของการทำลายล้างจนทำให้เกิดอะไรก็ได้ที่เหนือการคาดหมาย เยอะมาก กับตัว gameplay ที่มันเข้าใจไม่ยากและเข้าถึงได้ง่ายซะเหลือเกิน คนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านการกลยุทธ์แบบจ๋าๆก็สามารถเล่นได้ และถ้าคุณอยากลองเล่น The Finals กับเพื่อน ด้วยสเปคคอมแบบจัดกราฟิกปรับสุด หรือเอาภาษาเก่าๆเนี่ยแม้แบบลื่นหัวแตกครับ สามารถไปลองกันได้ที่ AIS Esports Studio ที่สามย่านมิตรทาวน์ได้เลย ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 และลุ้นรับรางวัลพิเศษจาก The Finals รวมมูลค่ากว่า 250,000 บาท สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ พร้อมกันนี้ทุก Super Chat Super Thanks จะส่งผลดีให้กับใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านจะขอสัญญา ว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนของทุกท่านแน่นอนครับ และที่สำคัญในสมาชิกก็จะมีเนื้อหาแปลกๆที่เราไม่ได้เผยแพร่ให้ใครดู นอกจากคนน่ารักของ Gamer Inside คนเดียวเท่านั้นครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ